สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงไม้ดอกไม้ประดับในบ้านเรานะครับก็มีให้เราเลือกซื้อเลือกหากันหลายพันทีเดียวนะครับจะเป็นแบบยืนต้นนะครับมีดอกสวยงามหรือเป็นแบบล้มลุกนะครับมีสีสันฉูดฉาดก็มีนะครับแต่วันนี้รายการเพื่อนคู่คิดอยากจะแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้ยืนต้นนะครับสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งดอกทั้งใบนะครับ กาหลงเป็นพันไม้เก่าแก่ชนิดหนึ่งดังที่ปรากฏในวรรณคดีหลายเรื่อง อาทิในลิลิตพระลอ ตอนพระลอชมป่า ได้กล่าวถึงกาหลงไว้ว่า กายไม้มัดกาซองกิ่งก้านกาหลง กาหลงเป็นไม้ที่นิยมปลูกประดับในบ้านเรือนสถานที่ราชการสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆกาหลงเป็นไม้พุ่มสูงประมาณสามเมตรใบเป็นใบเดี่ยวรูปไข่ ปลายเว้าลึกคล้ายใบแฝด ดอกออกเป็นช่อกลิ่นหอมอ่อนๆฝักแบนในฝักมีเมล็ด ห้าถึงสิบเอ็ด เมล็ด ลักษณะเด่นที่สุดของกาหลงก็คือ ดอกที่ออกตลอดปี ใบสีเขียวเข้ม และการตัดแต่งพุ่มกาหลงเป็นรูปทรงกลมเพื่อความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกเหนือจากการใช้เป็นไม้ประดับแล้ว กาหลงยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอีกด้วย รากใช้ต้มน้ำดื่มแก้ไอ ดอกใช้แก้เลือดออกตามไรฟัน กาหลงเป็นไม้ที่ชอบที่กลางแจ้งปลูกง่าย ไม่ค่อยมีปัญหากวนใจ การปลูกกาหลง นิยมใช้เมล็ดและการตอน ชาวจีนรุ่นเก่าๆนิยมปลูกกาหลงไว้เป็นต้นไม้ประจำบ้านเพราะเชื่อกันว่าเป็นไม้ที่ให้คุณแก่เจ้าของ คุณผู้ชมครับชื่อก็เป็นมงคลนามนะครับเป็นดอกไม้ในวรรณคดีนะครับซ้ำยังมีคุณค่าทางสมุนไพรอีกต่างหากนะครับไปลองหาปลูกสักต้นหนึ่งนะครับวันนี้เวลาของเพื่อนคู่คิดหมดตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ